เพียงแต่ว่าเป้าหมายของการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือปฏิรูประบบภาษีเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือ ความเรื้อรังของการขาดดุลทางการคลัง ผมว่ารัฐบาลต่อเนื่องมายาวนานมากเนี่ยไม่สามารถจัดงบประมาณ ที่ใกล้เคียงกับการสมดุลหรือเกินดุลได้เลยนะครับ แปลว่าการใช้จ่าย เกินตัว ส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องไปทบทวนดูด้านรายจ่าย นะครับว่าสามารถจะปรับลดอะไรได้บ้าง เพียงแต่ว่าผมมองเห็นว่าจากวันนี้ไปถึงอนาคตเนี่ย รายจ่ายรัฐบาลน่าจะมีแต่จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะรายจ่ายทางด้านสังคม เนื่องจากประชากรสูงวัยขึ้น จะมีค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพมากขึ้น แล้วก็การที่คนของเราเนี่ยยังมีเงินออมไม่เพียงพอสำหรับวัยชราเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมาได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาล รัฐ
รัฐจะต้องหารายได้เพิ่ม
จะต้องหารายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้ก็ทุกคนก็ไปกลัวแหละ เพราะว่าเวลามีอะไรอย่างนี้ปั๊บก็สื่อก็จะพาดหัวว่ารัฐบาลถังแตก แต่จริงๆขณะนี้มันเป็นเรื่องของโครงสร้างมันเรื้อรัง ความจริงอันนี้เนี่ยรัฐบาลก็ควรที่จะบอกกับประชาชน